สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอดอนสัก LGBTQ จังหวัดสุราษฎร์ครับชื่อคุณป้าชื่ออะไรครับนางมาลีสวนบุรีคะ่ะคุณมาลีครับคุณพี่มาลีเป็นคนนั่งเดิมอยู่ที่บ้านเดิมอยู่นครค่ะอ๋อบ้านเดิมอยู่นครน<า>ครมอมาอยู่ที่นี่ก็48่ปีแล้วค่ะดอนสักค่ะอ๋อ48ิแปปีแล้วค่ะอ๋อพี่ก็มาอยู่ที่นี่ได้18ปปีแล้วบ้านหลังนี้สร้างครั้งที่ไหนหลังที่ไหน มีที่สามแล้วครับที่สามอู้จ้างเยอะยังเลยครับแล้วก็หลังที่สามนี้แต่จังจากหลังอื่นอย่างไรบ้างในเรื่องของความสะอาดก็ดูดีคุณทําความสะอาดก็เรียบร้อยทำดูดีมากค่ะป้านึกว่าถ้ามีอีกสักหลังก็เอโทรตามให้มาอีกนะจ๊ะโอ้แล้วโอเคขวักะไรบ้างครับแหลงแหลงพุ่งนิ เรี้ยงวันโลกโอสุราตเมืองคุณดีเฮ้ยเงยเคยแดงเอ้งสมารคค่ะเยี่ยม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 โอ้เร่งเงนะเร่งเอาปุม่รู้เออขอให้แฟ่นักการทุกๆคนได้มีแต่ความชุขความเจริญนะอยู่เย็นเป็นสุขให้ชุดีไปดีมาดีลูกนะวันล้างตามีอีกล้างก็เมก็โูโห้านะคะจ้าไปชุดีนะคะ ความสาทำไมคุณร is ู้สึกพิเศษละครองคีนิ่งวิว